วันก่อนผมสัมภาษณ์คุณรัฐนะครับ ซี อี โอ ของร้านชาไทย Karun ร้านชาไทยนี่แหละที่สามารถสร้างยอดขายได้กว่าร้อยล้าน ทั้งๆที่ชาไทยนะครับเราเห็นขายอยู่ข้างทาง ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่ว่าชาไทย Karun ขายยังไงให้ได้ราคาหลักร้อย แล้วได้ยอดขายเป็นร้อยล้านบาท วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ แบบนี้ทุกวันครับ ในวันก่อนนะครับผมยกทีมไปสัมภาษณ์คุณรัสนะครับที่งาน Today at Apple Made for Business ตอนนั้นผมก็สัมภาษณ์คุณรัฐครับว่าคุณรัฐช่วยแชร์ให้เราฟังได้ไหมว่าคุณรัฐทำได้ยังไง คุณรัฐแชร์ประสบการณ์ไว้อย่างนี้ครับคือคุณรัฐเนี่ยเริ่มต้นใหม่ไม่ได้มี economy of scale คุณรัฐใช้สูตรของคุณแม่ คือมีใบชาอันนู้นผสมกับใบชาอันนี้ผสมกับอันนั้นอันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะต้องมาขายให้เป็นราคาหลักร้อย ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นหนีไม่พ้นครับต้องทำเรื่อง branding ก็เลยให้ความใส่ใจครับเรื่องการออกแบบทั้งร้านแล้วก็เรื่อง packaging ก็คือตัวแก้วของ Karun ครับให้สามารถ match กับ look ของสาวออฟฟิศยุคใหม่หนุ่มออฟฟิศยุคใหม่ที่แต่งตัวดูดีเป็นคนที่ชอบเล่น Instagram ถ่ายรูปออกมาสวยๆคุณรัฐมองว่าแก้วของเขาเนี่ยต้องไม่ใช่แค่แก้วใส่ชาไทย แต่ต้องเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งไม่ต่างอะไรจากกระเป๋าไม่ต่างอะไรจากเสื้อผ้าก็ปรากฏว่าขายดิบขายดีครับตรงกลุ่มลูกค้าเลยครับลูกค้าชอบมากๆก็เลยทำให้แบรนด์ Karun เนี่ยสามารถตีตลาดได้จริงๆนี่แหละครับคือที่มาของแบรนด์ชาไทย Karun ถ้าชอบเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและก่อนจากกันไปผมมีคำถามครับคุณคิดว่านอกจากชาไทยที่สามารถเอามาทำให้พรีเมียมขึ้นได้แล้วเนี่ยคุณเห็นแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนไหมครับที่ทำของบ้านๆของพื้นๆอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นของที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้วมาทำให้พรีเมียมขึ้นได้บ้าง